มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินมั่นใจชาดาเพิ่มพูนทำงานราบรื่นไร้ปัญหา แถมทิ้งท้ายสุดเจ็บจี๊ด สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่นายชาดาไทยเศรษฐ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งมั่นใจว่าไม่เป็นปัญหาเป็นคนดีรับใช้ประชาชน ขณะที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เป็นพลตำรวจเอกผ่านงานใหญ่มาก่อน ย้อนตัวเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกัน เมื่อถามว่าตอนนี้ในโซเชียลมีเดียมีการวิจารณ์นายชาดาเรื่องของยาเสพติดนายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐาน ไม่เคยเห็นนายชาดาทำผิดกฎหมายหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมใดๆ เวลาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี นายชาดาลงพื้นที่พบชาวบ้าน ทำตัวกลมกลืน และต้องไปถามคนอุทัยว่านายชาดาเป็นอย่างไร ตนเองมั่นใจว่าคนอุทัยธานีต้องตอบว่านายชาดาเป็นคนดีรับใช้ประชาชนและเสียสละ ส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าส่งนายตำรวจไปคุมกระทรวงศึกษาธิการ คุมคุณครู นายอนุทินย้อนทันทีว่าพลตำรวจเอกครับ ผ่านตำแหน่งสำคัญมาแล้ว ผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษา นายอนุทินย้อนทันทีว่าแล้วผมมีประสบการณ์หมอหรือไม่ล่ะ อนุทินมั่นใจชาดาเพิ่มพูนทำงานราบรื่นไร้ปัญหา แถมทิ้งท้ายสุดเจ็บจี๊ด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ